สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 17 มกราคม 2567 ค่ะ ตอนนี้นะคะแม่หมูก็ได้อยู่ที่หน้าบ้านของเจลอตเตอรี่นะคะวันนี้จะพามาถามจากนครพนมเพิ่นเน้นเพิ่นย้ำมาตัวใดนะคะ งวดวันที่ 17 มกราคม 2567 ค่ะ ตอนนี้เจลอตเตอรี่เพิ่นก็ได้เข้าบ้านมาแล้วเนาะค่ะคุณผู้ชม เพิ่นไปขายลอตเตอรี่มาแล้ว ขายลอตเตอรี่หมดแล้วยังถามเจลอตเตอรี่เบิ่งก่อนเนาะค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขายหมดละไปลอตเตอรี่โอ
เบิดล่ะเบิดเลยก็เลย้เข้าบ้าน
เบิดแล้วก็เลยเข้าบ้านค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
งวดนี้ขายดี
ค่ะ
ขายดี ขายหมดซุใบเลยบ่แม่
อันย่าง00แต่ว่ามีคนจองแล้วเดี๋ยวออกจากอาทิตย์นี้แล้วก็เจลอตเตอรี่ก็เสียไปส่งเพิ่ม
อืมค่ะ
ส่งเพิ่นไล่มาซื้อเมดสุใบค่ะ
ค่ะ โอ้โชคดีเนาะขาย
ค่ะ
หมดทุกใบกูเทียยังว่าเหลืออยู่เป็น10เนาะเป็นลางเที่ยก็30ใบ
แมน เบิด
ค่ะ งวดนี้เบิดไว
ขอบคุณแอนผู้เพิ่นอุดหนุนทุกผู้ทุกคนโชคๆมัน
ค่ะ เอาคุณผู้ชม เอาบ่าวเฒ่ากำลังย่างมาแล้วค่ะพุ่นเอาจังถ้าฟังพร้อมกันเนาะเจเนาะถ้าบ่าวเฒ่าจะเข้าก่อน
ๆค่ะ อ่า
เป็นไหนปิดการขายไว้แถวเมื่อเนี่ย
อันเป็นบุญกุศลอยู่เพิ่นซอยอุดหนุนเพิ่นเหมา
บ่ FC
ล่าสุดสุดท้าย14ใบจ้ะ
ก็เลยว่าเมื่อวานเหลือประมาณ30กว่าใบเบิ้งน้ำเจด้วยวันเนี่ย
เบิดมื้อเช้าเนี่ยไปนั่งตลาด
ก็เลยว่า เอาถ้าเจบ่หมดก็มา
<laughs>
เอาผมเห็น66ผมก็เบิ่งไว้อยู่เมื่อคืนบ่ได้เอา
เขาเจ้าเอาแล้วเขาเจ้าไล่มาซื้อทั้งอันสวิต
บ่
โอ
สวิต้
เอออืม
สวีเดน
อืมสวิตเซอร์แลนด์แลนด์แลนด์บ่
ลูกค้า
สวีเดน
<laughs> จากสวีเดน
มีลูกค้า
เออ
หมู่
ต่างประเทศพร้อมเนาะ
เพิ่นได้แฟนฝรั่งเพิ่นเหมา
อืม
อืม
ให้
อ๋อ
ค่ะ
อืมก็ดีเออ
เป็น ไอ้เก่าๆพุ่นล่ะเพิ่นโอ้ยเป็นอุดหนุนเจลอตเตอรี่ก่อนว่าซั่น
อ่า เออเพิ่นว่าเจเป็นลูกค้าไอติมเก่าเพิ่นติ
ไอ้หวานเย็นสมัยตะกี้บ่มีตู้เย็นหวานเย็น40ปีขึ้นหลังเพิ่นยังจำเจได้เอาเพิ่น
หวานเย็นนะ เออเออ เออ อืม
อืม
มาซื้อซอยเจแหม
เออเออ
เหมาให้20กว่าใบนะคะ
เออโอ้เพิ่นเหมาเลยแต่ว่าเอ้า
ค่ะ
ลูกค้าวันเย็น
คือว่าคันเจเพิ่นมากะคันเหลือก็จะบ่าวเฒ่าก็จะเอาน้ำเจเพิ่นอยู่เลยพี่น้องจะมาเออ
เมื่อคืนบ่าวเฒ่าก็ได้ยินตัวเจรับสาย
เห็นอยู่เห็นคุยอยู่
ฝรั่ง
ก็เลยบอกกับเจว่าเจ
อืม
สวีเดน
ถ้าขายบ่หมดเดี๋ยวจะซื้อให้เด้อเจก็เบิ่งไว้หลายตัวมักหลายตัวอยู่ทั้ง66ทั้งนั้นเบิ่งไว้
ค่ะ
อืมเพราะว่า66ไอ้ครูบาเพิ่นฝันได้ว่าป่าบอกเลข66ว่า
ค่ะ
<laughs> เอาไปยังไหนจากนครพนม
บ่เปลี่ยนแปลงเด้
บ่เปลี่ยนแปลงบ่
บ่เปลี่ยนแปลง
มั่นใจเลยบ่งวดเนี่ย
เพิ่นว่าศูนย์ว่าซั่น
อ่า
<laughs> จังว่า
อืม
อันไปเบิ่งคอมเมนต์อันบ่าวเฒ่าเจ๊ลอตเตอรี่มีแต่ศูนย์ทั้งปีเลยว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม เขาเจ้าเน้นมาเลยศูนย์บ่
ศูนย์คือเก่าค่ะศูนย์
อืม อืม
รองเก้าเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง
แต่ว่าให้เน้นให้เน้นคือให้ติดศูนย์
ให้ติดศูนย์แต่ว่าเก้าเป็นตัวรองค่ะบ่าวเฒ่า
ศูนย์มา อ่าถ้าศูนย์มามาจะมาใส่เก่าเลยเพิ่น
ใส่เก่าเลยใส่เก่าเลย
อืม โอ้แต่ว่าเขาเจ้าเน้นศูนย์ศูนย์หลายกว่าเก่าอยู่บ่
ศูนย์เน้นเลยล่ะเน้นเลยเน้นเลยค่ะเพิ่นว่าเอ้าเจ้าบ่เปลี่ยนแปลงบ่ซั่นดอกบ่เจ้เหมือนเดิมคำเว้าเก่าอีหยังก็เก่าเก่าเก่าโน่นนี่นั่นเก่าหมด
อืม เน้นเลย อืม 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 ศูนย์ใด
ศูนย์นั่นก็05 07 08ตัวร่องอาจจะเป็น09 นะคะ
อืม อืมเพิ่นให้ติดไว้
ค่ะ
อืม
เพิ่นให้ติด09ไว้นำ05
ค่ะ
07 08 09คือหลักศูนย์
หลักศูนย์
ยังย้ำหลักศูนย์หลักเก้า
ถ้า9 91 95 97
91 95 97โอ้แต่ว่าดังคัก
ค่ะ ดังค่ะ
คือเห็นเพิ่นว่าดังก็ออกมันบ่
ดังกะออกว่าสั่นเพิ่นว่า
เออ อันบ่อยู่
ลองเบิ่ง
อันบ่อยู่
แต่ว่าหาเพิ่นกะคือเก่าหั่นล่ะ 51 51 53 52 คือเก่า
อืม อืมเอ้าเก้านี่ก็ตรงกับเลขปูเฮาเด้ปูได้มาตัวใดจำได้บ่ เนาะเลขที่เจพอปูลืมสรุปให้ FC เพิ่น
โอ้
อืม
ปูอันที่ว่ามาสององค์นั่น
เออที่ว่ามาสององค์น่ะ
แมน
อืมๆเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเอามาสรุปให้ก่อนให้
แมน
FC เพิ่นเบิ่งนำท่านผู้ชมนะครับผม
แมนแมนแมน แมนแมน
เอาแต่ว่าเอา
จำได้แล้ว
เอาเลขปูมาให้ย้ำให้ FC เพิ่นนำ
แมนเจ้ลืมคันเบ้าเฒ่าบ่กระตุกกับจำบ่ได้ 190 190แล้วบัดนี้รถลูกเขยนั่นเกิดอุบัติเหตุ
อืม อ่า เออ
แม่นบ่
เลขฝันเจ้
เสร็จ
ฝันว่ารถหาย
เออฝันว่ารถหายเออ คันบ่เกิน
ไอ อันนั้นของมหาเพิ่น
มาหาแมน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 เข้าแล้วเข้าแล้วลืม
อันนั้นเลขมหา ท่านผู้ชม เอานะครับมาสรุปมาเบิ่งน้ำกัน
นี่
เจลอตเตอรี่นะครับผมแล้วก็บ้าวเถาลง
แมนแมนแมน
เลขปูให้มานำนะครับ
แมน
อันนี้ทะเบียนรถเจลอตเตอรี่เมื่อนั้นถามเลขปูเจเพิ่นว่า
แมน ว่ารถเฮียนี่
ฝันว่ารถหายรถเจเพิ่นทะเบียนรถ 6590นะครับผม
รถหาย แมนค่ะ
อันนี้ย้ำให้ได้อพี่น้อง
เข้ากันเลยเข้ากันเลย
จากนครพนม
ลืม เออใช่แมน
นี่ครับ0 0 5 0 7 0 8นะครับ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าเอาใส่ศูนย์เก่าไว้นำนะครับ9
ค่ะ
9 1 9 5 9 7นะครับ5 5 1 5 2 5 3อันนี้เลข ปู ที่เจพออยู่ตลาด 190 นะครับ16
ค่ะ ค่ะ
17 27เพราะว่าเพิ่นหา3ตัวเจเพราะว่าเพิ่นหา190
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ความฝันของเจเจแล้วฝันว่า รถเราหายนี่รถคันนี่พี่น้อง
ค่ะแมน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 
<laughs> ทะเบียนรถ
แมน
6590 เอาบ่าวเฒ่าจะลงอันนี้ให้น้ำยำนะครับ
ค่ะ
ผู้ใหญ่ใจดีเด้อพี่น้องเด้อ เห็นไหมครับตรงกับเจลอตเตอรี่ตรงตัวไหนตรงหาหนึ่งนี่พี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดี เพิ่นให้มาด่วนโตเดียวไหม
สิเว้าสู่ฟังมื้อเช้าคนมาถามหาหนึ่งเต็มตลาดหนึ่งลืม
อันไหน อ่า อืม
อืม
เว้าสู่ฟัง
อืม
เจ๊ก็เลยว่าเอ้า51เบิดแล้วค่ะ
อืม
โอ้ยใส่มันข่อยเสียดายว่าซั่น
อืม
5115
อืม
อืม
แต่บ่ได้ถามเพิ่นที่มาที่ไปมาทั้งหมดห้าเจ้าเลย
อืม ถามหาหาหนึ่งเนี่ย
5115
อืม
เขาว่ามาแท้ๆว่าซั่น
ปาด
อืม
เขาเว้า
อ๋อกระตรงกันกับนครพนมเนาะค่ะ
แต่ว่า เพิ่น เพิ่นย้ำมาเลยเด้ผู้ใหญ่ใจดี
โอ้
เพิ่นว่า
โอ้
514
โอ้
เพิ่นว่าหาให้ได้เด้อ
โอ้
เข้าเจ้าให้มานี่งวดแรกของปีเข้าเจ้าว่า
โอ
หาให้ได้เลย
้ 514ซะพอเขาเจ้ามาถาม 51
514 นี่เอาตรงกับของเจถ้าตัดกับตรงหาหนึ่งนะครับแต่ว่าเลขปูตรงกับจากนครพนมก็คือเจว่าตรงตัวไหน
แม่น นี่เด้
เนาะนี่ตรงทั้ง ทะเบียนรถ
กับเลขรถที่ว่ามันหายน่ะ
เลขรถ เจเรา บ่ค่อยฝันเนี่ยแต่ว่าเราฝันจะว่าฝันว่าไอ้จังไดก็รถหาย
แม่น รถหายแต่ก็เห็นคือเก่า
อืม อืม
รถมันหาย
นี่ครับตรงกัน นะครับผม
โอ้ตรง
90 90 09
แม่นแม่นแม่นนี่
อืม อืมเอาพี่น้องนะครับ
แม่นค่ะ แม่น
ไก่แล้วนะครับอันนี้ก็ประมาณ3 4 4โมงแล้ว4 โมงเช้าเพราะว่าเจเพิ่นมา
ค่ะ
เจเพิ่นมาจากตลาด
มาจากกาด
อืม
แล้วเจมักตัวใดล่ะเจ
ไว้ ตัว
ตัวได้เจ
05
นี่เด้อนี่
05กับ09
กับสามเลี่ยงนี่
โอ
โอ้
้
สามเลี่ยงนี่นะ
095นี่ไหมคือตรงกันคักแท้เจเนี่ย
มักเลี่ยงนี่ล่ะเลี่ยงนี่ล่ะ
อืม อืม
อืม
มัก
เอา ถ้าออกตัวนี้ได้เฮ่บ่ละเจ
กะเฮ็ดแล้วเนาะ
จะได้ฟ้อนใส่บละบายเนี่ย
กะเด้ารถเดียว
จะได้ฟ้อนใส่ <laughs>
เอาคนมักเด้าอยู่แล้ว
เออ เออ โอ้
ถึงน้อยๆเจ๊กะเด้าเด้มักหักอยากให้ถือกันนะ
เออ เอออืม
อืม
เอานะครับ
นี่แหละ
เอาค่ะผู้ชมเป็นจังได
เจ แล้วเน้นคือ05 09ได้อพี่น้องเด้อ
จ้า
นะครับแต่ว่าในนี้บ่าวเฒ่าได้ลอตเตอรี่ไปหมดแล้ว05
โอ้ยเบาเท่าก็เอาไปแต่ที่แรก
07นะครับ หาหนึ่งก็ได้อยู่95ได้หมดแล้วพี่น้องนะครับเนาะนี่อย่าลืมนะครับ
แม่น
ผู้ใหญ่ใจดีนะครับเม็ดเดียวผู้ใดอยากได้ตัวเดียวนะครับ
ผู้ใหญ่ใจดี
ก่อนออกนี่ครับก่อนเที่ยงเนี่ยเช้าวันออกเนี่ยวันที่17มกราคม2567 514 เม็ดเดียวบ่าวเฒ่ามาย้ำให้อีกที่พี่น้องว่าเป็นหยังเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นย้ำมาคักไม่เจ เพิ่นย้ำมาให้เจ้าได้มาคัก
โอ้ แต่ว่ามื้อเช้าก็ 51คือเจ้เว้าล่ะ51 อุ้ย14ก็มีคนมาถามอยู่แต่ว่า51นี่
อืม อืม อืม
หลายแฮง
เขาเจ้าได้มาคัก
ถ้าบ่มีตัวนี้ข้อยก็บ่ซื้อของเจ้าเขาเจ้าว่า
อืม
โอ้ยมันบ่มีค่ะเพราะว่าเจ๊ลอตเตอรี่จะปล่อยออกตั้งแต่หลังจากคันมีเลขกระแสมาสิมันสิออกตั้งแต่หลังจากอันนั้นค่ะ
อืม อืม
จ้ะ
ลอตเตอรี่
เพราะว่าปลายปีที่แล้วเพิ่นก็บ่ได้ส่งให้เพิ่นว่ารอก่อนเพราะว่า ถ้ามันบ่แม่นแล้วเพิ่นก็หยุดไว้ก่อน
แม่น
อันนี้ต้นปีมาเขาเจ้าได้มาเลย
โอ้ โอ้สุดยอดเลยคันออก
นะครับเขาเจ้าว่าบ่ต้องถามเขาเจ้าว่าบ่ต้องถามว่าจังได
ค่ะ
เอาตัวนี้ไปตัวเดียว514นะครับจังว่าบ่าวเฒ่ามาลงให้
โอ้มักอยู่นี่
ก็มาย้ำเลขปูบอกเจน้ำยาน FC ลืมเพราะว่าลงโดนแล้ว
ค่ะ
นะครับยาน FC ลืมนะครับ190นะครับผู้ใดมัก3ตัว2ตัว16 17 27อันนี้เลขปูเพราะว่าเพิ่นมาหาลอตเตอรี่ครึ่งงวดนั่นน่ะ085นะเจเนาะ
แม่นอุ้
ออก 85 ล่าง2ตัวตรงๆ
ย เทิงท้ายสามตัวพร้อมเด้ท้ายสามตัวพร้อมลอตเตอรี่
เห็นบ่อืม
085นั่นเด้ที่ออกนั่นเด้แม่หมู
อืม
จ้ะ
อืม
ออกท้ายนำตูดสามตัวท้ายสามตัว
อืม
ออกเลย
เอาท่านผู้ชมมาย้ำให้นี่แหละ
ค่ะ
นะครับแคปหน้าจออันนี้ของผู้ใหญ่ใจดีอย่าลืมพี่น้องแคปหน้าจอหางเดียวอันนี้เลขปูอันนี้จากนครพนมนครพนมเพิ่นก็ให้มาเป็นชุดคือเก่าเน้นที่ศูนย์นะครับเน้นที่ศูนย์เพิ่นว่า
งามอีหลีเลี้ยวไปก็งามตัว
เอาเจจับผมนะผมจะวงให้เพิ่น ครับ เน้นที่ 0 รอง 9 ด้วยพี่น้องเด้อ รูด 0 ถ้าผู้ใดมัก 0 0 มา ถ้า 0 มามาจะเป็น 9 91 95 97 โอ้ งาม เลขจากนครพนมเพิ่นเนี่ย 551 52 53 ท่านผู้ชมนะครับ นี่แล้วตรงกันกับผู้ใหญ่ใจดีนะครับ 51 นะครับผม เอานะครับ รอมื้อนี้นำกันจะเป็นจังใดนะครับ เดี๋ยวจะมาจะมาลุ้นนำกันกับบ่าวเฒ่ากับเจลอตเตอรี่
ลุ้น ถ้าลุ้น
เอาบ่ บอกไปใส่บ่
ถ้าลุ้นเลขไหม
โอ้ เพิ่นมื้อนี้เพิ่นปิดการขายแล้ว
ปิดการขายแล้วเจ๊ก็อยู่บ้านค่ะ
ปิดการขายแล้ว
นั่งรอลุ้น
เจแล้วปิดการขายแล้วนะครับผม
แล้ว ปิดการขาย
หาอยากพ้อเจลอตเตอรี่กับบ่าวเฒ่า ไปพ้อที่เพจ
เพจ ฝากเพจเจ๊ลอตเตอรี่พารวยในเด้อจ้า
เจลอตเตอรี่
เปิดเพจใหม่ค่ะ เฮ็ดคือเพิ่นกันน่ะ บัดนี้มันเอาของมากมาก
เออ เอาท่านผู้ชมไปพ้อกันบ่าวเฒ่าอยู่พุ่น
จ้า จ้า
ครับ เอาสวัสดีครับ ขอบคุณครับเจ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เจลอตเตอรี่
สู้ๆ มันๆ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ค่ะ
ค่ะ